บ้านวังปลาป้อมมาแล้วอนามัยไม่อบตอยู่ได้แบบนี้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปใกล้แล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ เป้าหมายที่4นะคะกำลังตามหาอบต.วังปลาป้อมนะคะ
ใกล้แล้ว
โอ้วันนี้บ่าย2 โมงกว่าแล้วนะ เราต้องลงไปถามคนแหละ
ไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ
ไปเรื่อยๆพ่อบอก
มันมีเส้น
เอา มีงานบุญ เมฆสวยมากนะคะไทยนิยมครามสวย แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้พามาชมเขาลำเนาไพรนะคะ
อ่า
ฝั่งนี้จะเป็นภูเขานะคะ สวยงามมากนะคะ สีฟ้าสดใสนะคะ โอ้โห คุณแม่บุกภูเขาลำเนาไพรชมดูเลยนะคะ หาดูยากค่ะ หาดูยากนะ อยู่นี่อยู่แถวถ้ำเอราวัณนะ แถวเขานะวังปะป้อมวัง ปะป้อมนาวังนะ นี่ไงวังปะป้อมนี่ไง
เออ
พัฒนาเด็กเล็ก
ใกล้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง ใช่ไหมรวย
แม่นปะ มันยังไปอีกนะ
ยังไปอีกเหรอ
สถานีตำรวจ
อ๋อมันคิดตัว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขานะคะ เป็นเขานะคะ
วัดโคกสะอาดมาถึงแล้ว
นี่บอก แม่โรงเรียน
โรงเรียนเหรอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียน ฝั่งนี้โอ้โหสวยงามมากค่ะ
โรงเรียนวัดโคกสะอาด ใกล้แล้ว เราจะใจไกลๆเนาะ
นี่ค่ะ
เออ
ดูภูเขานะคะ สวยงามมากค่ะ
ตำบลไปอยู่ไกล
ดูภูเขานะคะ สวยสวยนะคะ
องค์การบริหารส่วน
เป็นภูเขานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
ไป
ท้องฟ้าสดใสภูเขาสวยงาม
จะปีนขึ้นไปสูงๆ
โอ้สิปยางคือตั้งไหนปฏิยานแท้
ไม่เห็นทางเนาะ ต้องเจาะดูทาง ใส่ทางไป
ใช่แล้วพ่อ
ตรงไปอีกอ่ะ ร้านโฮมซับวัสดุก่อสร้าง เป็นก็ถูกต้องนะทรัพย์เจริญ
วันนี้เมฆสวยมากนะคะ เมฆสวยมากๆเลยค่ะ เห็นภูเขาเห็นเมฆด้วยนะคะ ไปทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
เอาบริจารายละเอียดนะว่าวัน ใกล้แล้วเหลืออีกประมาณ100 เมตรละ
ไกลมากเลยไกลอีหลี ไกลมากๆเลยวัดภูดวงดาว
เออเออผ่านมาละ หักศอกก็เห็นแล้วด้วยซ่าๆเห็นแล้วนะใกล้ๆนะ
น่าจะพุ่นด้วยครับ
เออนะ เรียกตรงนี้จะเห็นเลยนี่เห็นละป้าย
ไหน
พุ่นนะครับ
นี่ตรงป้ายนี่ไหม
สีส้ม
ตรงป้ายแหละ
ของป้าย
นะ
เห็นป้ายแล้ว เราต้องเลี้ยวเข้าไปใช่ไหม
น่าจะใช่
บ้านโคกเจริญ
อันนี้ป้ายอะไรอยู่บ้านโคกเจริญแล้วเลี้ยวลงไปนี่เหรอ
บ้านโคกเจริญ
เออน่าจะเลี้ยวที่ไหนนี่ละ เลี้ยวหรือว่า
เห็นแล้ว
เลี้ยวน่าจะเลี้ยว
แม่นบอกเออมือมันหักศอก เขียนว่าหักศอกแต่ว่ามันมีป้ายเนาะโอ้ย
องค์การบริหารตำบลวังปลาป้อมป้า
เห็นแล้ว
เข้าไปอีกสวนหน่อไม้เต็มเลย โอ้อะไรจะกันดารขนาดนี้ แต่เข้าไปแล้วดูเหมือนมันใหม่อยู่เนาะ เนาะอบตดู
เอองาม แต่ว่ามันไกลเดี๋ยว
อ๋อถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจุดที่4ที่ตามหา ล่าฝันวันนี้นะคะ ที่ตามหาล่าฝันวันนี้
โค้งเข้าไปอยู่ครับ
เออโคกอะไรเลย
เข้าไปจอดตรงนี้แหละ
โค้งเข้าไปแล้วก็มันมีโค้งออกมา
เออโอเค
โค้งเข้าไป แล้วก็โค้งออกมา
แต่ที่
อ๋อสวยงามมาก
เพื่อนเราไปพวกคนนึงคนหน้ากันไปด้วยกันไปเนาะที่กันเนาะ
ใช่
นี่แหละครับที่ทำการครับ
เออ
อ๋อที่ทำการ
ที่ทำการองค์การ
ที่ทำการองค์การ
บริหารส่วนตำบล
บริหารส่วน
วังปลาป้อม
วังปลาป้อมมีตู้ ATM ด้วย
สิ่งบอกให้คนราชการตรวจกันเลยเนาะ
เจอแล้วนะคะ องค์การที่ทำการ บริหารวังปลาป้อม แต่กว้างอยู่เนาะ บริเวณกว้างอยู่แต่ว่า มีสถานที่
อ๋อถ้าตำบลสองอันตัวเบาไหนดี กับอะไรเหรอระวัง
ออกมาเลย
มันอยู่พี่ความหมายว่ามันไกลจังหวัด
นั่นแหละ
<laughs> ย่ำจะเข้าจังหวัด
ถ้าพูดไกลกว่าเนาะบ้านเนี่ยก็
ครับเพื่อนมันหน้าทำออกมาหน้าทำให้มันกระดิ่งน้อยเดียวมันก็เข้าจังหวัดหนองบัวนี่นะครับ
บ้าน อันนั้นอย่าง โพธิ์สวรรค์บอก
ไอ้
พลสวรรค์
เมืองสวรรค์
โอเค
อันนี้มีแต่ภูเขาเนาะ
เจอแล้ว จอดรถด้วย สำหรับคลิปนี้เขาจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เรามาถ่ายเอาไว้ถ่าย